ช่วงนี้หน้าตาสดใสเลยนะครับสำหรับหนุ่มตงตงเดอะสตาร์ที่กำลังปลูกต้นรักใหม่กับเพื่อนร่วมเวทีเดียวกันอย่างสาลี่เดอะสตาร์แถมก่อนหน้านี้ยังปรากฏภาพซื้อของขวัญเป็นกระเป๋าแบรนด์หรูให้คุณแม่ของสาลี่จนถูกแซวว่าเป็นสายเปย์ไปแล้ว สำหรับประเด็นนี้ตงตงก็บอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็มีการพูดคุยเรื่องสถานะกันแต่ก็ไม่อยากรีบร้อนอะไรอยู่ในสายตาพ่อแม่แบบนี้ก็โอเคแล้วศึกษากันไปเรื่อยๆแต่ถ้าจะเรียกว่าแฟนตอนนี้หนุ่มตงตงก็บอกว่าไม่ติดส่วนในเรื่องของกระเป๋าตงตงบอกว่าไม่ใช่สายเปย์มันเป็นสิ่งที่เราควรให้มันเหมือนเป็นการให้ไปแล้วก็ให้กันมาการให้เป็นเรื่องสำคัญครับเขาก็ไม่ได้หวังอะไรขอให้แค่ทุกอย่างราบรื่นนักข่าวได้ถามตงตงว่ามีแนบการ์ดอวยพรกระเป๋าใบนี้ซื้อร่วมกับสาลี่ด้วยใช่ไหมโดยตงตงได้ตอบว่าการ์ดอวยพรเขียนก่อนจะให้ของขวัญมันคือความตั้งใจของผมและน้องครับกระเป๋าก็ไปเลือกด้วยกันกับสาลี่ดูแบบที่เหมาะสมส่วนทางคุณแม่ก็มีคุยอยากให้อยู่ในสายตาคุณแม่ด้วยผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมไม่ค่อยได้อยู่กับคุณแม่เลยเวลาพาน้องไปเที่ยวไหนคุณแม่ก็ไปด้วยก็ถือโอกาสได้อยู่ด้วยกันโดยหนุ่มตงตงยังบอกอีกว่าเดี๋ยวจะหาเวลาว่างพาคุณแม่ผมไปเที่ยวด้วยกันล่าสุดนะครับนักข่าวยังถามอีกว่าหลังจากนี้ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมเพราะว่าหนุ่มตงตงเนี่ยขยับอะไรนิดนึงก็เป็นข่าวในช่วงนี้ ด้านหนุ่มตงตงก็ตอบว่าไม่เกี่ยวครับจะต้องขยับตัวยากเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดหรือทำอะไรไม่ดีเชื่อว่าคงไม่ต้องไปแคร์และระมัดระวังอะไรพวกนี้